สวัสดีค่ะ บ้านทอรักนะคะ มาลีDIY ก็ วันนี้จะเป็นคลิปของการ ถัก พื้นฐานนะคะง่ายๆนะคะ มาลีทำได้คุณก็ทำได้นะคะ เป็นคลิปการถักขั้นพื้นฐาน อันนี้เราจะมาฝึกสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับท่านใดที่ เพิ่งจะเริ่มหัดถักนะคะ ซึ่งการถักเบื้องต้นเนี้ยจะเป็น เอ่อ เราแทบจะได้ใช้ตลอดเลยนะคะ วิธีการดึงไหมมันก็จะมีด้านข้างแล้วก็ตรงกลางนะคะ เราก็ต้องค่อยๆดึงออกมานะคะ ไหมที่ใช้ฝึกเนี่ยจะใช้เป็นไหมอะไรก็ได้นะคะ ขออธิบายถ้าถักหนึ่งเส้นก็คือหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ถ้าถักเป็นเส้นคู่ ก็คือนำสองเส้นมาประกบกัน ก็คือเส้นที่ ปลายไหมที่อยู่ด้านข้างแล้วก็ตรงจุกกลางของไหมเนี่ยนะคะ บางทีเราต้องใจเย็นๆนะคะ ในการที่จะถักนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม สัญลักษณ์การถักง่ายๆนะคะ วิธีการจับเข็มจับไหมก็ ใช้การถักที่ถนัดมือนะคะ เพราะแต่ละคนก็ ถนัดต่างกันเนาะ เริ่มต้นที่โซ่นะคะ นะคะ ไม่จับ คือบางคนไม่ถนัดก็คือใช้วิธีวิธีการมัดปมแบบนี้ก็ได้ ให้เป็นช่องแบบนี้ นะคะ หรือว่า จะใช้วิธีการเกี่ยวไหม เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่นะคะ ใช้ใช้เข็มนะคะ เกี่ยว แล้วก็จับ ซึ่งเมื่อกี้ก็คือเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ อันนี้ก็คือดึง แล้วหลังจากนั้นเราก็ ใช้เข็มเกี่ยว ดึงขึ้นมา อันนี้คือหนึ่งโซ่ เกี่ยว แล้วก็ดึงลอดห่วง เกี่ยว แล้วก็ดึงลอดห่วง อันนี้คือการถักโซ่นะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราถักโซ่เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะถักควักธรรมดาหรือว่าถัก X นะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นคอทอของไทยนะคะ ก็คือควักธรรมดา เป็น X นะคะ เป็น X นี่ก็คือการ ก็คือถัก X ก็คือควักธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะเป็นถ้าสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวมาลีจะขึ้นไว้ตรงข้างล่างนะคะว่า ที่มันเป็นภาษาอังกฤษ แพทภาษาอังกฤษเขาจะทำยังไง แต่เท่าที่จำจำได้เขาก็จะเรียกว่า Single Crochet นะคะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นเป็นแคปชั่นตรง ข้างล่างให้ดูนะคะว่า สัญลักษณ์แต่แต่ละอันเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะคะ เราก็เริ่มต้นถักควักธรรมดาก็คือ เราจะเว้นถ้าเวลาถักเริ่มจากงานจากโซ่เราจะเว้นหนึ่งช่องแล้วมาเริ่มช่องที่สองนะคะ เวลานับก็คือช่องที่หนึ่งช่องที่สอง สาม สี่ อย่างนี้นะคะ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา มันก็จะมีสองห่วงอยู่ในเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบ แบบนี้ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็รวบ แบบนี้นะคะ แทงเข็ม รวบ อันนี้คือควักธรรมดานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นควักธรรมดา ถ้าเวลาเราจะพลิกกลับงานเราก็จะโซ่หนึ่ง แล้วค่อยพลิกกลับชิ้นงาน ก็แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา การถัก คอทอก็จะมี ถ้าสมมุติว่าเราตวัดเข็มหรือว่าดึงไหมควักเข็ม มันก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นการถักให้ x เป็น x ก็คือถักควักธรรมดาให้เป็นตัว x สวย แทงเข็มลงไป คว่ำไหม เอ้ย ขอโทษค่ะ คว่ำเข็มแล้วก็เกี่ยวขึ้นมา แบบนี้ แทงเข็มลงไป คว่ำ คว่ำเข็มนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น x x ที่เป็นเหมือน x กากบาทไขว้ แทง แบบนี้ ถ้าอย่างเงี้ยงานตุ๊กตา ก็จะ สวยนะคะ ถ้าเป็นการถักตุ๊กตานะคะ ก็คือแทงเข็มแล้วก็เนี่ยความเกี่ยวขึ้นมาเลย แต่ถ้าเป็นวายู เราก็ จะเกี่ยวจะเกี่ยวอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น ก็จะเป็นคอทอหรือควักธรรมดา แล้วทีนี้เราก็ จะถัก เป็น พอหนึ่งคอ นะคะ หรือว่า ถ้าสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะเป็น T เราจะเพิ่มโซ่หนึ่ง สองก่อนนะคะพลิกกลับอันนี้คือทำเป็นตัวอย่างก็คือพลิกกลับชิ้นงานให้ดูเฉยๆนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงในช่อง เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมามันก็จะมีสามห่วงอยู่ในเข็มแบบนี้นะคะถ้าเป็นการถักทีมันก็จะ รวบขึ้นมาเลย รวบทีเดียวนะคะ หลักก็จะสูงกว่าควักธรรมดานิดนึงนะคะ พันหัวเข็มแทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็รวบทั้งหมดนะคะ แบบนี้ หลักเขาจะสูงกว่าควักธรรมดานิดนึงนะคะ เอาอีกรอบนะคะพันหัวเข็ม แทงลงไปในช่อง เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะมันก็จะมีสาม สามห่วงอยู่ในเข็มแล้วก็รวบ นะคะ นี่คือสัญลักษณ์การถักทีนะคะสังเกตว่าเขาจะสูงกว่า พันหัวเข็มหรือควักธรรมดาหรือว่า X อ่ะนิดนึงนะคะ ถ้าส่วนมากถ้าถักทีก็จะเป็นตัวนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็ จะมาถัก F นะคะก็คือเดี๋ยวโซ่ขึ้นมาโซ่สอง สามก่อน พลิกกลับชิ้นงาน อันนี้คือการถักแบบพลิกกลับพลิกไปพลิกมานะคะ ในสัญลักษณ์เนี่ยเป็นเหมือน F นะคะก็คือตัวเนี้ยมันก็จะมีเป็นพอหนึ่งคอพอสองคอพอสามคอนะคะ ส่วนตัว T อ่ะ มันจะเป็น สัญลักษณ์ถ้าจำไม่ผิดก็คือจะเป็นพอหนึ่งคอแล้วก็เหมือนจะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ประมาณนี้ค่ะ เหมือนครึ่งหนึ่งอ่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยส่วนมากเขา ก็จะถักกันเป็น F แล้วก็มันก็จะมีขีดเหมือน เหมือนเป็น เดี๋ยวนะคะขออนุญาต ปากกาไม่ออกอีก เป็นแบบเนี้ย ถ้าหนึ่งขีดก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง มันก็จะมีเป็นสองขีด สามขีดสี่ขีดก็คือพันหัวเข็มตามจำนวนนะคะให้เราดูมาลีเข็มไม่สวยนะคะแต่ว่าอันที่เราถักไปเมื่อกี้ก็คือสัญลักษณ์จะเป็น T แบบนี้ ก็จะเป็น X แบบนี้ นะคะ ตัวเนี้ย ถ้าพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง มันจะเริ่มเหมือนตัว T เลยนะคะ แล้วก็แทงเข็ม เกี่ยวขึ้นมามีสามห่วงเหมือนกันนะคะแต่ทีเนี้ย เราจะปลด เราจะปลดทีละสองห่วง ปลดสองห่วงแรก แล้วมันก็จะเหลือสองห่วงแบบนี้ เราก็รวบสองห่วง แบบนี้ พันหัวเข็ม แทงขึ้น มันจะมีสามหลักอยู่ในนี้นะคะสามห่วงอยู่ในเข็มนะ ปลดทีละสอง เนี่ยเหลือสองก็ปลดอีกครั้ง หลักเขาจะสูงกว่านะคะ แล้วถ้ามีขีดขีดแบบเนี้ยเป็นสองขีด ก็คือให้พันหัวเข็มหนึ่งรอบแบบนี้ รอบที่สอง แบบนี้นะคะ คือจำนวนขีดตรงคอเนี่ยคือจำนวนพันพันรอบพันรอบหัวเข็ม ถ้าสองขีดนะ อันนี้คือสองขีด ปลดทีละสองห่วงสองห่วงครั้งที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามสังเกตดูนะคะหลักจะสูงขึ้นถ้าพันหัวเข็มสามครั้งถ้ามีขีดแบบเนี้ยสาม สามขีดหนึ่งสองสาม แบบนี้ ก็คือปลดทีละสองหนึ่ง สอง โอ้ขอโทษนะคะถ้าทำช้าๆมันจะเป็นแบบนี้ละ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ก็คือขีดตัวนี้มันก็เหมือนการเพิ่ม เพิ่มความสูงของหลักขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ซีก็คือแทงเข็มลงไป รวบไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงทะลุผ่านห่วงข้างบนเลย แบบนี้ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงทะลุผ่านเลย แบบนี้นะคะ เขาก็จะเกี่ยวแบบนี้อีกทีนึงแล้วก็ตัดเส้นไหม ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการถักซีจบงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์การถักเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มงานถักอันอื่นๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านทอรักและก็มาลีDIY ด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามที่เพจด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ เดี๋ยวจะมีการอสอนถักกระเป๋าวายู ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทรงเหลี่ยมนะคะ เพิ่มไปอีกนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ